กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง IT around U ครับวันนี้นะครับต้องบอกว่ากระแสของการทำภาพการ์ตูนล้อเลียน แล้วก็ทำเป็นสื่อสั้นนะครับแบบตลกตลกน่ารักได้รับความนิยมมากในช่วงนี้นะครับ วันนี้อาจารย์เลยมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำเป็นภาพการ์ตูนล้อเลียนนะครับ เพื่อที่ในอนาคตเนี่ยเราเข้าใจเรื่องนี้แล้ว เราก็จะสามารถเอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องของเป็นการ์ตูนสั้น เป็นนิทานเล่าเรื่อง โดยใช้ character ที่เป็นการ์ตูนแบบล้อเลียนสนุกๆได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ การทำตรงนี้ก็จะทำให้เราได้เป็นตัวการ์ตูนที่เหมือนเดิมด้วยนะครับ เพราะว่ามันคือปัญหาหนึ่งในการทำตัวนิทานหรือว่าละครสั้นนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่นนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเราคงจะได้เห็นกระแสของการทำเป็นนิทานเล่าเรื่องลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีภาพประกอบที่น่าสนใจแบบนี้ออกมาอ่าเห็นไหมครับ ดูน่าตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จากประสบการณ์นะครับที่อาจารย์เจอคือว่าเอ๊ะเวลาที่เราทำเป็นนิทานสั้น เป็นการ์ตูนสั้นนะครับ พอเราให้ AI gen ภาพต่อเนื่องนะครับ มันจะทำให้เราได้เป็นตัวการ์ตูนตัวใหม่ขึ้นมา ซึ่งเราไม่ต้องการครับ นั่นคือเราคงอยากรักษาไว้ซึ่งตัวละครแบบเหมือนเดิม เราจะทำได้อย่างไรนะครับอ่าโอเคครับเลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับนะอ่าคราวนี้เราก็จะพามาดูนะครับว่าเราสามารถทำได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำเนี่ยนะครับแพลตฟอร์มที่เราจะใช้ก็คือตัว piclumen นะครับ .com นะครับ เราก็สามารถเข้าที่เว็บไซต์ piclumen dot com ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยเลยนะอาจารย์แนะนำว่าใช้ Google Account สมัครให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนในการสมัครนะ อาจารย์คงไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันทำให้วิดีโอคลิปนี้ยาวเกินไปนะครับนะ ท่านก็ใช้ Google Account ของเรา sign in เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นครับให้เรามาที่เมนู Create นะครับ แบบนี้นะฮะ ทางด้านซ้ายมือนะ Create เสร็จปุ๊บอ่าเราก็จะเจอ prompt ที่อยู่ด้านบนนะครับ วิธีการง่ายสุดเลยนะครับ ก็คือเราก็คลิกที่ prompt helper ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราอยากได้สไตล์ของการ์ตูนแบบไหนนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ ในที่นี้นะครับอาจารย์จะเลือกเป็นการ์ตูนล้อเลียนนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า caricature นะครับเลือกตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นครับเมื่อเราเลือกสไตล์ของการ์ตูนภาพที่เราอยากได้แล้วนะครับ ให้เราไปคลิกที่ image reference นะครับ ถ้าใครอยากเอารูปตัวเองแล้วก็ก็สามารถที่จะทำไมครับ อัปโหลดรูปของเราจากตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ อย่างเช่น อาจารย์เอารูปตรงนี้ขึ้นมานะ เป็นรูปของตัวเองนะครับ เมื่อเราอ่า Open ขึ้นมาแล้วนะครับ รูปก็ถูกอัปโหลดขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็เลือกนะครับ เลือกรูปที่เราต้องการเข้ามาแบบนี้อ่านะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราอยากเปลี่ยน character ของตัวละครเนี่ยเป็นแบบไหน เราก็สามารถอธิบายได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ อยากลองดูว่าถ้าเป็นภาพ original เนี่ยเขาจะสร้างเป็นภาพล้อเลียนออกมาให้เราได้ยังไงนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ก็อาจจะใส่คำว่าเป็น big eye big smile อะไรต่างๆเข้าไปแบบนี้นะครับ สมมติว่าอาจารย์ไม่เพิ่มนะเมื่อเราเลือกสไตล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการเลือก ratio หรือว่าอัตราส่วนนะครับว่ารูปที่เราอยากได้นั้นนะครับ ต้องการให้เป็นแนวตั้ง หรือว่าอยากให้เป็นแนวนอน สิบหกต่อเก้า หรือ เก้า ต่อ สิบหก ก็จะเป็นแนวตั้งที่นิยมเปิดดูในมือถือนะครับ สมมติอาจารย์อยากจะเป็นภาพแนวตั้งอ่าแบบนี้อาจารย์ก็จะระบุลงไปนะครับ จากนั้นเมื่อเราพร้อมแล้วก็กดปุ่มลูกศรสีส้มได้เลยนะครับ จากนั้นเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวแพลตฟอร์มของตัว PicLumen ก็จะสร้างให้เรานะครับ จุดหนึ่งที่จะแนะนำใช้ PicLumen นะครับ เนื่องจากว่าตัว PicLumen เนี่ยเขาอนุญาตให้เราสร้างภาพได้เยอะมากเลยนะครับนะตอนนี้เขาสร้างออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็ทำไมครับ ดาวน์โหลดรูปนี้เก็บไว้นะครับดาวน์โหลดรูปนี้เก็บไว้เลยนะ เราจะใช้รูปนี้เป็นรูป reference นะครับในอนาคตต่อไปในการสร้างรูปต่อไปนั่นเองครับ สิ่งหนึ่งเมื่อเราได้รูปการ์ตูนล้อเลียนแล้วนะครับ ถ้า character ตรงนี้ถูกต้องแล้ว เราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับที่ด้านบนขวาจะมีรูปเหมือนเป็นตัวปรับ Advanced นะครับนิดหนึ่งนะที่ชื่อว่า Advanced Setting คลิกเข้าไปครับ ในส่วนนี้นะครับจุดที่น่าสนใจแล้วก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถเลือกที่ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า Seed ไอ ดี Seed ไอ ดี ไอ ดี นั้นจะเป็นการอ้างอิงถึงรูปที่เคยถูกสร้างขึ้นมาก็คือรูปนี้นะครับ นั่นคือ character หน้าตาของตัวละครนั่นเองนะครับ เราก็ทำการคลิกเมาส์ขวาคุมนะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกหมายเลขนี้เก็บไว้นะครับ โอเคครับ เราได้ Seed ไอ ดี และเราได้รูปด้วยนะครับ จากนั้นครับการสร้างรูปต่อไปนะ เราก็สามารถทำไมครับ ไปกดที่ตัว prompt helper เลือกเป็นภาพล้อเลียนนะครับ caricature นะครับ จากนั้นครับเราก็ไปทำไมครับ image reference นะครับ เราก็ไปทำการอัปโหลดรูปที่เขาสร้างให้เราเมื่อสักครู่ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปหน้าตาของอตรงนี้นะครับนะ เอามาอ้างอิงเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือเราจะพยายามรักษา character ของตัวละครนะครับ จากนั้นครับ สิ่งที่เราจะต้องมาใส่เพิ่มเติมนะครับก็คือ ส่วนของตรงนี้นะครับหลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ตัวเมนู Advanced เนี่ยเขาจะมีส่วนของตัว Seed นะครับเดิมทีเนี่ยมันจะเป็นค่า Random Random เนี่ยมันจะทำให้หน้าตาของตัวละครเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับดังนั้นเนี่ยให้เรา fix เลยครับจากนั้นก็ทำการ Control V เพื่อวาง Seed ไอ ดี เดิมของรูปรูป Master ของเราเข้าไปนะครับนะอ่าตรงนี้มันจะรักษาหน้าตาไว้ค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับจากนั้นครับรูปใหม่ที่เราอยากได้เนี่ย เราอยากได้ภาพประมาณไหนนะครับอย่างเช่นเราก็เปลี่ยนอบอกเขาเลยครับว่า ผู้ชายคนนี้นะครับกำลังวิ่ง กำลังวิ่งใน สวนสาธารณะ แบบนี้นะครับ Public Garden นะครับ แบบนี้ลองดูนะครับเมื่อเราทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมแล้วนะครับมีรูป reference ใส่ตัว Seed ไอ ดี แล้วก็บอกว่าอยากได้ภาพเป็นแนวการ์ตูนล้อเลียนนะครับจากนั้นครับเราก็ลองกดส่งดูนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับจุดแข็งอย่างหนึ่งของตัว PicLumen เนี่ยสร้างภาพได้เร็วมากเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า เขาจะสร้างเราได้ ดีแค่ไหนนะครับใช้เวลารอแป๊บเดียวนะครับ อ่าโอเคครับก็ออกมาแล้วนะครับนะก็เห็นได้ว่าเขาก็พยายามที่จะรักษา character ของตัวละครนะครับให้มีหน้าตาคล้ายๆกับเดิมให้เรานะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียหนึ่งนะครับเวลาที่เราอยากทำการ์ตูนล้อเลียนนะครับในอิริยาบถต่างๆนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับอ่าแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงในกรณีที่เราอยากเปลี่ยนอิริยาบถอยากคงไว้ซึ่งเครื่องแต่งกายนะครับเราก็สามารถบอกเขาได้นะครับว่า ยังคงต้องใส่สูทอะไรต่างๆไปด้วยนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งในการสั่ง prompt เนี่ยนะครับจะสังเกตว่า prompt ที่เวลาอาจารย์สั่งไปนะครับ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษอย่ากังวลนะครับใช้ Google Translate นะแปลภาษาไทยที่เราพิมพ์เข้าไปแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็มาวางได้เลยนะครับนะอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ PicLumen ต้องการ prompt ที่เป็นภาษาอังกฤษนะในสำหรับคนที่ใช้งานฟรีส่วนถ้าใครไม่ได้ใช้ฟรีนะครับเราก็มีตัวช่วยนะใครที่จ่ายตังค์นะครับมันมี Auto Translate นะครับตรงนี้ก็มีรูปเพชรก็คือเราต้องจ่ายตังค์นะครับนะแต่ถ้าสายฟรีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ฟังก์ชันนี้ก็ได้นะเอา Google มาช่วยนะครับโอเคครับหวังว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับในการที่จะทำเป็นการ์ตูนล้อเลียนเอาไว้ทำนิทานสื่อการสอนหรืออื่นๆนะครับแล้วก็เราค่อยเอารูปเหล่านี้นะครับ ทำให้เสร็จเลยได้หลายรูปแล้วเราก็ค่อยเอาไปทำเป็นภาพยนตร์สั้น นิทานอะไรต่างๆในอนาคตได้ โดยการพากย์แล้วก็ใส่ lip sync เข้าไป เดี๋ยวในคลิปต่อไปโอกาสหน้าอาจารย์จะมาสอนอีกนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามนะ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆนี้กับท่านอื่นด้วย ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ